ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมา รีวิวกิจกรรมตลาดความมืดตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะเราก็จะมาแจกโค้ดฟรีไฟด้วยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดท่าทางปล่อยหัวใจออกไปเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาแจกให้ฟรีๆแจกให้แบบถาวรเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดท่าทางวันนี้พี่ไปทำมาให้แล้วนะครับเนาะเราก็จะแจกในคลิปนี้เลยนะครับวงน้องเราก็รีวิวกิจกรรมตัวใหม่ด้วยนะครับวงน้องที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากรู้ข่าวสารในล่วงหน้านะครับเนาะอยากรู้กิจกรรมฟรีๆนะครับเนาะหรือว่าอยากรู้กิจกรรมสายเติมพี่จะรายงานล่วงหน้าทั้งหมดนะครับเนาะหรือว่ากิจกรรมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะอันไหนที่เป็นของฟรีพี่จะรายงานนะครับเนาะใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วเป็นสายฟรียังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามก็ฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับเนาะถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะแล้วก็คลิปนี้ก็มีแจกเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะคลิปนี้ก็มีแจกเพชรเหมือนกันถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง 10,000 คนนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตรไดนามูลค่า 300 บาทนะครับเนาะถ้าตีเป็นเพชรก็ประมาณ 1,060 เพชรเลยนะครับวงน้องก็ถือว่ารับกันแบบนี้เลยนะครับเนาะรับกันได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆจากพี่หรือว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับเนาะพี่ก็มีแจกให้แบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆเนี่ยนะครับเนาะหรือว่าอยากได้เพชรจากพี่อันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้ FC ทุกคนเลยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมวันนี้มีแจกโค้ดด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าเคยขออะไรมาก็ยังขอได้อยู่นะครับวงน้องเพราะว่าวันพรุ่งนี้นะครับเนาะจะมีกิจกรรมโหวตหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับวงน้องก็คือกิจกรรมตัวแรกที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตลาดแห่งความมืดตัวใหม่เนี่ยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะเข้าให้ดูแล้วกันนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของซุดตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวพี่หาแป๊บนึงนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของซุดตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึงนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าซุดตัวนี้นะครับเนาะก็หายจากเราไปนานมากนะครับเนาะจะกลับมาในรูปแบบกิจกรรมตลาดแห่งความมืดเลยนะครับวงน้องใครที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของซุดตัวใหม่ด้วยนะครับวงน้องบัตรอีโวบัตรเพชรบัตรปืนนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเหมาทั้งหมดให้ดูแล้วกันนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสามารถซื้อได้อย่างละ5ใบนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ซุดฟรีๆอยากได้บัตรอีโวบัตรเพชรบัตรปืนนะครับวงน้องก็มีแน่นอนนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของไอวอลตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าพี่เหมาให้เลยนะครับวงน้องอย่าลืมนะครับเนาะว่าพี่รายงานกิจกรรมล่วงหน้านะครับเนาะตอนนี้ยังไม่ได้อัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะแต่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราก็มีกิจกรรมตลาดความมืดเหมือนกันนะครับวงน้องอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตลาดความมืดตัวถัดไปด้วยนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ขายประมาณนี้นะครับเนาะมีทางด้านของชุดอะไรเยอะแยะมากมายก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของตัวละครมาวางขายด้วยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องจะมีทางด้านของชุดกระเป๋าอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่ามาวางขายได้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนมีเพชรนะครับเนาะก็คืออย่าลืมซื้อบัตรเพชรบัตรปืนไว้ด้วยนะครับเนาะเพราะว่าคุ้มแน่นอนนะครับวงน้องใครที่แบบว่าซื้อตอนนี้นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของบัตรซีขั้นสูงนะครับเนาะเราก็มีไม้เบสบอลตัวใหม่นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะซื้อไปละกันนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของชุดตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็คือจะอัปเดตเข้ามาในกิจกรรมตลาดความมืดแบบนี้นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมตัวใหม่เลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดนะครับวงน้องก็ยังจะมีทางด้านของกิจกรรมตัวนี้ด้วยนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็ถือว่าของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของท่าทาง Booyah ตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเองนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของท่าทาง Booyah ตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นตัวใหม่เลยนะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องสำหรับกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องจะมีทางด้านของกล่องตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของกล่องตัวละครทุกตัวนะครับเนาะในเกมเลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าขี้เกียจลิงก์ตัวละครนะครับวงน้องก็มีทางลัดเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็คือเป็นกล่องสุ่มตัวละครนะครับเนาะที่แบบว่าได้ถาวรด้วยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่ซื้อแล้วก็สุ่มให้ดูดีกว่านะครับเนาะเดี๋ยวจะไม่เชื่อนะครับวงน้องก็คือได้ตัวละครแน่นอน 100% นะครับเนาะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับวงน้องหรือว่ากล่องตัวละครเนี่ยนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็คือจะมีในนี้ทุกตัวเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูแล้วกันนะครับวงน้องไม่มีเกลือแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็คือไม่มีเกลือในเซิร์ฟนอกนะครับวงน้องเซิร์ฟไทยก็เกลือแบบนี้เหมือนเดิมนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็หยอกเล่นนะครับวงน้องก็คือมีเกลือเหมือนเดิมนะครับเนาะก็ยังมีเกลือนะครับเนาะแล้วก็ยังคงคอนเซปต์เกลือเหมือนเดิมเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับวงน้องก็คือตอนนี้นะครับเนาะอย่างที่พี่บอกเลยนะครับว่าวันนี้มีการแจกโค้ดด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแต่จะไปดูพี่แจกโค้ดนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้โค้ดฟรีๆจากพี่นะครับเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมทำตามกติกาด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับวงน้องก็คือตอนนี้นะครับเนาะกิจกรรมก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องก็ยังมีกิจกรรมเดิมๆอยู่นะครับเนาะก็คือยังมีทางด้านของกิจกรรมตัวเก่าอยู่นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของกิจกรรมตู้อีโวอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมตัวไหนก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับเนาะกิจกรรมตอนนี้ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราก็มีน้อยมากนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแต่นะครับเนาะก็คือกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฮายาโตะฟรีๆนะครับวงน้องที่แบบว่าขี้เกียจลิงก์ตัวละครนะครับเนาะอยากได้ฟรีๆเลยนะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาแจกในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมแจกฮายาโตะฟรีๆนะครับเนาะที่แบบว่า สามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะที่แบบว่าล็อกอินเข้ามาแล้วก็รับได้เลยนะครับวงน้องกับฮายาโตะตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับเนาะกิจกรรมดีสำหรับคนที่แบบว่าขี้เกียจลิงก์ตัวละครนะครับเนาะหรือว่าใครที่แบบว่าลิงก์ตัวละครแล้วติดตัวละครตัวอื่นอยู่นะครับเนาะแต่อยากได้ฮายาโตะนะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้สามารถรับฮายาโตะได้แบบฟรีๆนะครับวงน้องแล้วก็มีเหรียญอัพด้วยนะครับเนาะสำหรับเลเวล2เนี่ยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ฮายาโตะฟรีๆนะครับเนาะก็ใกล้จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับวงน้องก็เป็นปลายเดือนนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าสนใจอยากได้ฮายาโตะฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็มีเหรียญอัพเลเวล2ด้วยนะครับวงน้องก็สำหรับฮายาโตะฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็มาถึงแล้วนะครับน้องใครที่แบบว่าอยากได้โค้ดฟรีๆจากพี่นะครับวงน้องเพราะว่าวันนี้พี่รายงานกิจกรรมไปแล้วนะครับเนาะแล้วก็วันนี้พี่จะมาแจกโค้ดท่าทางที่ปล่อยหัวใจออกไปนี่นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก่อนที่พี่จะขึ้นโค้ดให้นะครับวงน้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะพี่รู้แล้วนะครับเนาะว่าทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะขึ้นโค้ดไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับวงน้องก็คือเป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าใส่ได้คนเดียวเท่านั้นนะครับเนาะใครเร็วใครได้ละกันนะครับวงน้องที่แบบว่าพี่ไปทำมาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับวงน้องก็อยู่ที่299 บาทนะครับเนาะสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับวงน้องพี่รู้นะครับเนาะว่าหลายคนคงพูดแน่นอนนะครับเนาะว่าทำไมไม่เติมในเกมแล้วก็แจกให้เลยจะถูกกว่าหรือว่าจะถูกกว่าเนี่ยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่อยากแจกแบบนี้นะครับเนาะก็คือเป็นการแจกโค้ดนะครับเนาะมีการลุ้นกันหรือว่ามีการเอาไปใส่อะไรประมาณนี้นะครับเนาะค่อยแบบว่ามีกิจกรรมเล่นในช่องบ้างอะไรประมาณนี้นะครับวงน้องถึงจะเสียเงินไปเยอะบ้างนะครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับวงน้องสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดท่าทางหัวใจนะครับเนาะใครเร็วใครได้นะครับวงน้องเดี๋ยวพี่ขึ้นโค้ดไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องสำหรับโค้ดนะครับเนาะตอนนี้พี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าเอาไปใส่นะครับเนาะได้ก็กลับมาคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับวงน้องคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะใครที่แบบว่าเอาโค้ดไปใส่ได้เนี่ยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าใส่ได้คนเดียวเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ใครที่ได้ก็ได้ถาวรไปเลยนะครับวงน้องสำหรับท่าทางหัวใจนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องตอนนี้นะครับเนาะก็คือขายในราคา499เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าเข้ามาดูคลิปพี่วันนี้นะครับเนาะสามารถรับได้ฟรีๆเลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากให้พี่แจกโค้ดแบบนี้เรื่อยๆนะครับวงน้องหรือว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะวันพรุ่งนี้มีโหวตแน่นอนนะครับวงน้องก็คือเป็นกิจกรรมโหวตหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องสิ่งของอะไรนะครับเนาะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเนาะพี่เปิดให้คอมเมนต์เลยนะครับวงน้องก็คืออยากได้อะไรคอมเมนต์มาเลยนะครับเนาะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่จะมาทำกิจกรรมโหวตหมายเลข1กับหมายเลข2แล้วกันนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะใครที่เคยเล่นก็ฝากหน่อยละกันนะครับวงน้องอยากได้อะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมจิกของแล้วกันนะครับวงน้องก็คือเป็นการแจกของนะครับเนาะให้ FC ทุกๆสัปดาห์อยู่แล้วนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องใครที่แบบว่าชอบพี่แจกโค้ดแบบนี้นะครับเนาะก็คือ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดไปหน้าเฟซตัวเองก็ได้นะครับเนาะหรือว่าแชร์คลิปพี่ไปไหนๆก็ได้นะครับวงน้องที่แบบว่ามีคนดูเยอะๆนะครับเนาะถ้าทำได้พี่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับวงน้องแล้วก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ามาคอมเมนต์คลิปไม่เด้งคลิปไม่แจ้งเตือนช่วงนี้นะครับเนาะคลิปพี่ไม่เด้งเลยนะครับวงน้องก็คือถ้าคลิปพี่ไม่เด้งนะครับเนาะใครที่แบบว่าเข้ามากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับเนาะเพราะว่าการกดกระดิ่งนะครับวงน้องจะเด้งทุกคลิปนะครับเนาะหรือว่าจะแจ้งเตือนทุกคลิปที่พี่อัพลงไปนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะใครที่แบบว่ายังไม่ได้กดกระดิ่งนั่นเองนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย